เตือนด่วน พื้นที่เสี่ยงภัยสูง 13 จังหวัด เสี่ยงเกิดอุทกภัย ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ช่วงนี้บริเวณภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ซึ่งมีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณนอกชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของรัฐปะหังประเทศมาเลเซียและมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยในวันนี้ มีผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งดังนี้ พื้นที่ที่มีฝนตกหนักได้แก่จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล พื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากได้แก่ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากสภาพอากาศดังกล่าว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มเอาไว้ด้วย ซึ่งขณะเกิดฝนตกหนักก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ และในส่วนของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน จะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร สำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ และเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์สภาพอากาศ รวมทั้งดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ และก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิป